วิ่งปงชูมาดําวิสบวกแอนอุ้ยด้วยอันเดชั่งเลววดิดส์วิ่งบุกเดมเดียเจาะดิสชูเจอองฟังแอนเบียงอภิเทศิเดชั่งซีมัวแอนเบียงเดอะอภิเดอะวีซ่าวีซ่าบวกเลอทัวมัว Ui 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 quy oui. comment à, ăn bằng visa là, Ui anh vừa bị tiếng gọi ông phong, 10 10 buổi các đi để được, được mà đi cà phê, cầm Oui, nous sommes déjà partis demander à, euh, à la police dans l'aéroport pour habiter encore trois mois. Oui, ils ont donné, oui, c'est ça. Et nous aussi, on a demandé à la police dans le pour faire certificat d'achemin. Des cas sont la Mélie, Amici. เสียโอ้ยเด็เอาไปน้องเอาไปลังเรือวิเคราเอาพาสปอร์ตออกมาเฮ้ยวิวิเยเอนนาหรือพาสปอร์ตเสียเอออัตเตตส่งเดืดูแลตำรวดองส่งส่งยานาซิคุริติโซเซียน et uh, la bon poste c'est ça oui bon non no, je pas partir c'est veut -ce partir c'est pour demander à uh, visa pour travailler c'est ça non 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 c'est pour no. si elle vient ici on peut pas สทเช็กปวกนูว uh, ้ยเอสเกอร์องเปอร์ทูเวสซริงปวกอะปกเดมองเดกักเดซิชูกอมองแฟร์ปุ๊กซิเดชัลาองเปอรป้าองเทเมมบูเดมองเดองเทนู้องเปอรป้าวยกอนเดชาวียงองเวอรวิฟอีกสิ้ยองวัตูเวทเอวอ ไอ้น้องทันปากเรียฟงเซีบวกอัภองลาลองดองสดสงเซสังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเซสสะเสสะเสปาเสปาวีชาอังนองเสปาวีชาบวกา

โอ้ยโอ้ยเซซเซซ่าดัเนียนดันดันเนียนี่ทรงองดีกาแฟจีวันเปิดรวยอ๋อเปิดเดมองเดย์ C C I S ปลุกเดมองเดเดชองปลกกักเดดงอลามิสงโอยเซซาเซซานู่งเปิดองเฟกเดเดชองไอตอมเช ประเ่ปุนนันกันสิบปุกซาอามนอ่งพวกพวกดานียอนเอซทวายดงทวม้วนทวายเบียงแอนด์กเดเบียงตูตูวแบเบียงออนเปอร์เฟกต์เช่แนเปอร์เนตุย์ปักตูดงลามิงพวกซอกตีเดอเดดานนตูเลชูสิบปุกซาโอเคโอเคตักกัพวกลูอิสาวี สีนู oui, oui, oui. Oui. ้วิวิว oui. ิยังไม่ป๊อปป์ปัญหาคือกี่มวิถามถามคือพวกเธอวออกไปกี่มีแสนสองยูโรพวกเธอกัดสองกัท่างเอโอเคด้านนี้ด้านนี้มั้ chỉ chỉ đặt con và buộc le tem cho xong cái tao ăn quý đã có quý bà phổ lắm mà pas marcher, c'est ba ça. chết thì buộc ta quý nung bữa ba ông thầy xong bữa bắt tu quái là đã có buộc tu ok ok đã D'accord. On có bà bây giờ giúp đứa thì ông biết à เอาบเบกุเตซ่าวียีย่เยลือดทาดุกตงสเตชาคือว่าน้องก็อยากอยู่ที่นี่นะคะน้องพูดไทยได้ใช่ได้ไหมเขากลัวเดี๋ยวพี่จะให้พ่อโอนใจค่าแต็มให้กลับมาเนาะ เนี่ยคุยกับน้องอ่ะเข้าไปข้างในได้เดี๋ยวเราจ่ายกักเลยค่าปรับไปเข้าเมืองวิซาหมดใช่ป่ะอืะโอเคค่ะไม่มาดังเรื่องดังตัวูกช่งเปลือออกเปลดไปีเย่เปวกเลยอันเบียงปลวกเบเนดิกตาเศกัสส่งกัททอง สังตีจุยเอุ๋ยือูงันดนเนสิตมพวกเวิชาด้้ก่อโอเคโอเคองว่าต้องาดองอินเนอร์โอเคโอเคอภัยวูมาแป็นแล้วก็นัวต้องแจวแม็กซีวโก้มาเซร์มาดามเสร็จแท้แท้ช่องตีอเวกดู Thank you. Over.